สวีวัดสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้เบิดสุคนเนาะ มามื้อนี้บ่าวนัยก็สิพามารีวิวการเฮ็ดงานตอนเช้าของบ่าวนัยเองเนาะตื่นเช้าเนาะทุกคนเนาะ เราก็ไปเข้าห้องน้ำแล้ว เข้าห้องน้ำเพื่อล้างหน้าล้างตาช่วยหน้าช่วยตาเนาะ เราก็แต่งนอกแต่งตัวแล้วสิลงไปเฮ็ดงานเด้ เพราะว่า อ่าแผนกที่เราเฮ็ดเนาะ เรา เป็นแผนกเสิร์ฟเนาะเราก็ อันนี้ลงไปเฮ็ดงานเนาะทุกคนเนาะตอนเช้าเฮ็ดโซนซื่อๆ เสริมหล่อไปนำ ย่างลงมาเจอบ่าวเวียดเนาะแหว่แวะเบะและลิ้นใช้ว่าชัด เราก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะว่าโซนที่เราจะเฮ็ด โอเค ถัดมาตอนที่เราเฮ็ดโซนเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นเราไปเอาถังผ้าใส่น้ำมาเช็ดโต๊ะ เช็ดซ้ายเช็ดขวาถูซ้ายถูขวาถูขึ้นถูลงอย่างหั้นแหล้วเนาะ เพื่อให้มันสะอาดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าลูกเวลาลูกค้ากินมันก็สิเหี่ยเปื้อนๆเนาะเราก็ทำความสะอาดโซนแบบนี้เป็นประจำของทุกมื้อเนาะทุกคน เราก็ได้หมุนเวียนกับเพื่อนเนาะ หมุนเวียนไปแต่ละมื้อเนาะมื้อนี้อยู่ล็อกนี้มื้อหน้าอยู่ล็อกพุ้นเนาะ เราก็เช็ดโต๊ะไปเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวนัยก็อยู่โซนนี้แหละ เช็ดไปเช็ดไปจนมันแล้วพู้นแหล้ว มาเราก็มาตั้งกล้องใกล้ๆให้ FC เบิ่งเนาะนี่เช็ดโต๊ะแบบนี้จุดจัดจุดจัดจุดจัดเนาะ เร่งความเร็วเร่งความเร็วว่าซั่นเวลามันสิเฮิงว่าเรียบร้อยทุกคนหิ้วถังน้ำไปปั๊บปั๊บปั๊บขั้นตอนต่อมาก็มาวางถาดบัดนี้ เอาถาดรองขาเตาไว้เนาะปั๊บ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 โต๊ะน้อยก็คือสองอันโต๊ะใหญ่ก็คือสามอันเนาะ ย้ายไปนำเว้าไปนำแหล้วอ้ำปังปองปองปอง <laughs> เคาะหัวไปนำพี่น้อง เพื่อความบันเทิง ต่อมาก็วางกระดาษทิชชู่เนาะ วางกระดาษทิชชู่เรียบร้อยมากวาดพื้นมานี่ ปัดพื้นแล้วปัด ขยะออก ปัดฝุ่นปัดหยังออกแหละ ขั้นตอนเราก็มีหลายขั้นตอนอยู่เพื่อสิแล้วเนาะทุกคนใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมง เราก็กวาดนี่แหละกวาดซ้ายกวาดขวากวาดหน้ากวาดหลังกวาดขึ้นกวาดลงคือเก่าเนาะพี่น้อง เราก็กวาดปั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 ดไปเบิ่งคือแบบคล่องแคล่วเลยเนาะ ปัดปุ๊บปัดปุ๊บปัดปุ๊บปัดไปเลยแล้ว ฝุ่นก็หลายแน่เนาะ เบิ่งรถก็หลายหลายหลายกว่าอยู่บ้านเราพี่น้อง วุ่นวันวุ่นวันวุ่นวันอยู่รถก็ได้ ไปเรียบร้อยบัดนี้ ก็ยังบ่ลอยเรียบได้ เราต้องไปเอาถังใส่น้ำมา รู้จักบ่เฮ็ดหยังถูพื้นพี่น้องถูพื้น กวาดแล้วก็ถูพื้นบัดนี้ ถูคือเก่าถูจุดจัดจุดจัดจุดจัดเรียบร้อยเร็วแม่นบ่ ว้ายยังบ่ทันแล้ว <laughs> ถูไปต่อเนาะ เราต้องทำความสะอาดเนาะทุกคนเนาะ เพื่อให้ลูกค้าแบบว่าโอ้โซนนี้เอี่ยม สะอาดโอ้มาเข้าโซนนี้ว่าซั่นเนาะประมาณนี้เนาะ ของอันนี้แผนกของเด็กเสิร์ฟเนาะตื่นเช้ามาก็ทำความสะอาด ทำความสะอาดโซนเนาะ นี่แหละถูจัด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 นี่แล้ว คนแบบเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างทุกคนเลย เนี่ยปุ๊บปัดปุ๊บปัดปุ๊บปัดไวบ่ไวบ่ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายเนาะถูพื้นยังบ่แม่นเฮายังเสียเอาตังลงอยู่เนาะลืม เดี๋ยวเฮาถูไปมันก็แห้งไปแห้งไปเนาะ นี่อันนี้ก็บ่น่าเองเนาะสุดหล่อปลา เนาะเฮาก็เอาตังลงบัดนี้ ภารกิจเฮาสิแล้วแล้วเนาะ สิแล้วแล้วแต่ก็ยังบ่แล้วแล้วเนาะเฮาต้องไปถังถังขยะมาทุกคน มาให้เบิ่งเด็กเตาก่อน เนาะ นี่ถังขยะเฮาจะไปวางไว้บัดนี้ วางไว้เพื่อใส่ขยะแล้วก็ใส่ใส่ถ้วยใส่จานเนาะของลูกค้ากินแล้ว มาขั้นตอนยังบ่แล้วเด้อทุกคนเอ้ยเออมันบ่แม่นง่ายๆเด้อ มาเฮาก็มาเอากระดาษรู้จักบ่เอาแจกหนังสือพิมพ์ไปเฮ็ดหยัง ปั๊บๆๆจับน้ำยามา รู้บ่เช็ดกระจกต่อได้พี่น้องเอ้ย เวียกมันบ่แม่นเล็กน้อยเด้อแต่ละมื้อตื่นเช้ามาใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงกว่าสิได้กลับห้องไปนั่งพักผ่อนลงมา เข้างานเนาะ เช็ดกระจกเช็ดเบิดทุกแผ่นทุกคนเลยจัดๆๆๆๆไวบ่ไวบ่ไวบ่แบบแบบมือชำนาญนี่นะมันแบบสิว่ามืออาชีพก็ว่าได้เนาะ เช็ดปั๊บๆๆๆๆๆมาปุ๊บๆๆๆเห็นบ่ สี่จี บ่แม่น สี่จี ห้าจี หกจี พู้นแล้วปั๊บๆๆๆเห็นบ่เห็นบ่ เฮาก็เช็ดกระจกเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันต้องได้เช็ดสองรอบนะทุกคนเพราะว่ามันใกล้ฝุ่น ใกล้บ่อนเขาเจ้าเผาถ่านเนาะ รอบสองให้มันแบบว่าเอี่ยมเลยเห็นเงาเจ้าของปั๊บๆๆเลยเนาะ ฝุ่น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 ได้ฝุ่นได้ วัยรุ่นทำทรงหน่อยเนาะ ปั๊บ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  เร็วสุดยอดแม่นบ่พี่น้อง สะอาดเยี่ยมเลยเนาะ โอ้ ส่ำอยู่เสียงเฮลิคอปเตอร์ มันก็เช็ดกระจกแบบนี้เนาะมันเช็ดทุกมื้อเนาะเฮ็ดแบบ หมุนเวียนกันแบบนี้แหละทุกคนเลยงานของบ่าวนัย แต่ละมื้อ มันก็บ่แม่นง่ายได้เช็ดกระจกก็ได้เมื่อยเนาะทุกคนเนาะ นี่วัดว้ายมาดึงส่งบ่าวนัยเนาะเพิ่นเนาะเพิ่นมาหยอกมาดึงส่งบ่าวนัย อย่าได้ส่ง ส่งซ้อนบ่ได้ใส่ได้พี่น้องเอ้ย ไปเขาเช็ดทางในได้บัดนี้ เช็ดประตูทางในโอ้ยย้ำออกย้ำออกเพิ่นว่าสิออกไปบ่ได้ เราเข้าไปเอาผลไม้มาเฮ็ด อันนี้ออกหน้าซุปเนาะของมันไหวเมื่อยเมื่อยเมื่อยกินน้ำกินน้ำเพิ่นว่า ไอ้อึ่งเนาะเพิ่นมากินน้ำกินน้ำเพิ่นว่าอันนี้ก็ของอ่าคนล้างจานเนาะเพิ่นก็จัดเวียงของหน้าเพิ่นเวียงว่าในก็เช็ดชิ้นเนาะ ไปขอมีน้ำน้าสาวมาไปเมื่อตบเมื่อตบซั่นคันวิธีต้มมีเนาะพี่น้องเอาน้ำใส่ปึ๊บนั่นนี่ ถิ่มมาลงปั๊บปั๊บกึบไว้ปึ๊บนี่เปิดมาไผก็บ่เสียบหวายสุกพี่น้องสุก ปะเถอะเฮียนมาได้เฮียนมาได้ เฮียนมาได้พี่น้องเฮียนมาได้ มันฮ้อนเป่าหน่อยนึงเนาะ อุ้ยหิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเฮ็ดโซนประมาณสองชั่วโมงพู้นแหละหิวข้าวขึ้นมากินมาม่าพี่น้องป๊าดมีแฮงยาวๆฟูๆเป่าเด้มันฮ้อนเนาะกินแบบป๊าอุ้ยมีแฮงยาวๆพี่น้องเอ้ยป๊าเจ็บปากนำเนาะพี่น้องกินยากๆหน่อยๆหนึ่ง <laughs> กินก็ยากอยู่แต่สิเบิดได้แหละบ่ได้ก็ปาโตปาบ่โอ้ยเบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้วเป็นจั่งใดบ่าวนัยรีวิวมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัยเด้อคนเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย